โอ้ยส้มจัดไปแล้วไหลกันมาต่อผมโอ้โห อังเปาว่าไง จัดไปผมอังเปารามตัวอ้าวยังมาอีกผมนะ8ตัว9ตัวเรียบร้อยผมโอ้โห จัดไปเต็มเต็มกับเงินรางวัล super mega สวยงาม สวัสดีครับผมมาบอกผมซอรออีกแล้วครับผมนะมากับทุน300วันนี้ เบียดเริ่มต้นที่3เท่านั้นกับ Fortune Tiger หรือว่าเสื้ออ้วนนั่นเองครับผมนะ จัดไปเลยแล้วกันนะผม80รอบไม่น่าจะถึงครับผม ไม่น่าจะถึงน่าจะเพิ่มเบียดไปก่อนนะจ๊ะ โอ้โหยังไม่มายังไม่มาเหมือนเช่นเคยครับผม ยังเงียบอีกตามเคยครับผมวาย3ตัวนี้อ้าวรวมบวกอ่างเปา ยังตามมาอีกไหมผมโอ้โหไม่ตาม ไม่ตามกันไปเลย เชดคียังไงครับผมยังไปกันต่อไหมอ้าวไหลไปแล้วโอ้โหไม่ไหลครับผม ปลารัดก็ยังแห้งแบบนี้จัดไปครับผมไหลไปแล้วครับผมเปลี่ยนส้ม เปิดมา6ตัวอ้าว8ตัวไปแล้วผมมาตัวที่9ว่าไงเรียบร้อย คูณรีบจัดไปครับผมโอ้โห รับไปเลยแล้วกันนะผมนะกับเงินรางวัลก้อนโตครับผม90เบาๆ เช็ดเค ยังไงผมยังไงไหลไปต่อเนื่องกับสม7ตัวว่าไงผม8ตัวจัดไปผมตัวที่9เรียบร้อย9ตัวตรึงตรึงครับผมส้มตัวที่2ต่อเนื่องกันไปเลยผมนะกับเงินรางวัลคูณรีบครับ เช็ดคี โอ้โหยังครับผมยังไม่มา อ้าวยังไงผมนะ ชีดังเปล่าชาติ ตามมาที่สมสวยงามครับผม โอ้โหสมบวกอ่างเปาเชียนเคย โอ้โหยังเกลือครับผมยังเกลือไปอีกครับผมทองบวกอ่างเปาสวยงามกันไปเลย เรียบร้อยกันไปผมนะกับเงินรางวัลก้อนโตผม64 ปลาทรัดก็ยังมาครับผมมาเหมือนเดิม โอ้โหส้มจัดไปแล้วไหลกันมาต่อครับผมโอ้โห อังเปาว่าไง จัดไปผมอังเปารามตัวอ้าวยังมาอีกผมนะ8ตัวอ้าวตัวเรียบร้อยผมโอ้โห จัดไปเต็มเต็มกับเงินรางวัล super mega สวยงามกันไปเลย เรียบร้อยกันไปผมนะกับเงินรางวัล super mega 240ครับผม ยังไม่มาต่ออีกครับผมยังไม่มาต่อ โอ้โห จัดไปผมกาดิ่งสวยสวย โอ้โหยังเงียบไปอีกเหมือนเดิมครับผมส้มจัดไป อ้าวยังเงียบกันไปครับผมนะ โอ้โห เงียบกันไปยาวๆครับ ส้มจัดไป ยังเงียบไปอีกแล้วผมใจเย็นเพื่อนใจเย็นถุงเงินจัดไป โอ้โหตามมาหน่อยก็ยังดีครับผมยังตามมาด้วยทองบวกปลาทรัดสวยงามกันไปเลย เรียบร้อยกันไปผมแล้วกับเงินรางวัลก้อนโต63เทสเค เรียบร้อยโอ้โห อ้าวสมจัดไป มันก็ยังเงียบเหมือนเดิมครับผมนะโอ้โหยังไงผมอีก15รอบแบบนี้อ้าวปลาตรัดจัดมา ไหลกันไปผมไหลกันมาเป็นปลาทรัดเรียบร้อยดีเปิดมากี่ตัวผม3ตัวว่าไง โอ้โห6ตัวจัดไป อ้าวเรียบร้อยดีครับผม9ตัวเรียบร้อย3รอบคูณ10กันไปเลย รับกันไปครับผมนะกับเงินรางวัล super mega 150เชดเคยังเงียบเหมือนเดิมยังเงียบเหมือนเดิมครับผมนะ โอ้โหเงียบกันไปยาวๆ เงียบกันไปอีกแล้วตายแล้วครับผม โอ้ตายแล้วเพื่อน เจ็ด เจ็ดขี้อังเปาจัดไป ไหลกันไปแบบนี้โอ้โห ถุงเงินว่าไงผมเปิดมา4ตัว อ้าว7ตัวว่าไงเพื่อน8ตัว9ตัวเรียบร้อยโอ้โหรางวัลใหญ่ถุงเงินจัดไปเลยผมคูณ10เอ้ยจัดไปผมนะกับเงินรางวัล super mega 300ว่าไงผมเพิ่ม bet กันดีกว่าผม bet 10ไปเลยแล้วกันนะผม10รอบ เชดปารัดจัดไป โอ้โห ยังเงียบอีกเหมือนเคยครับผมจัดไปเลยแล้วกันนะผมกับสม จัดไป5ตัวแบบนี้โอ้โห7ตัว8ตัว9ตัวเรียบร้อยกันไปอีกแล้วครับผม รับกันไปเลยครับผมนะกับเงินรางวัลก้อนโต เรียบร้อยครับผมนะ300เบาเบา ยังไหลมาต่อผมยังไหลมาต่อไม่ไหลนะจ๊ะ สักรอบก็ยังดีเพื่อนโอ้โห ทองพานตัวเดียวไม่เป็นไรครับผมยังไหลไปอีก เชดกาดิ่งสวยสวย รอบสุดท้ายว่าไงโอ้โหไม่ได้อะไรเลยผมนะเบียน50คนเล่นๆขำๆครับผมโอ้โหขำไม่ออกแล้วดูทรง ขำไม่ออกแล้วดูทรงครับผมไหลไปไหมแบบนี้โอ้ยหลับไปเลยผมนะ ผมขอจบไปซ้ำนี่ว่ากันไม่โอนาจังเลยก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ